แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของรูเบน อาโมริม ต้องเผชิญกับความผิดหวังอีกครั้ง เมื่อพวกเขาบุกไปพ่ายให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งต่อศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา แม้จะมีโอกาสทำประตูมากมาย แต่กลับไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้ ส่งผลให้พวกเขาต้องพบกับความพ่ายแพ้ครั้งแรกในลีกในรอบ ห้า เกม ผู้ทำประตูชัยของเกมนี้คือแอนโทนี เอลังกา อดีตดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับฟอเรสต์ โดยเจ้าตัวยิงประตูได้ตั้งแต่นาทีที่ ห้า และกลายเป็นประตูเดียวของเกม แม้ว่าปีศาจแดงจะมีโอกาสทองหลายครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในนาทีที่ เจ็ดสิบ เมื่อแฮร์รี่แม็กไกวร์ตัวสำรองในครึ่งหลัง ได้โอกาสยิงที่ดูเหมือนจะเป็นประตู แต่กลับถูกมูริโลกองหลังของฟอเรสต์สกัดบอลออกจากเส้นได้อย่างหวุดหวิด ตามรายงานของออปตา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสยิงมากถึง ยี่สิบสี่ ครั้งในเกมนี้ ซึ่งถือเป็นจำนวนการยิงมากที่สุดที่พวกเขาทำประตูไม่ได้ในเกมพรีเมียร์ลีก นับตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ที่พวกเขาพบกับแอสตันวิลล่า และยิงไปถึง ยี่สิบแปด ครั้ง แต่ไม่สามารถทำประตูได้เช่นกัน แม้ว่าความพ่ายแพ้ครั้งนี้จะทำให้ความก้าวหน้าก่อนช่วงเบรกทีมชาติของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชะลอตัวลง แต่รูเบน อาโมริมยังคงเชื่อมั่นว่าทีมของเขากำลังก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้อง โดยให้สัมภาษณ์กับ ที เอ็น ที Sport ว่า ผมเห็นมันในเกม ผมไม่โกหกตัวเอง ทุกคนสามารถพูดอะไรก็ได้ที่อยากพูด ผมเห็นบางอย่างที่ดี แต่เราต้องชนะเกมต่อไป เรามียูโรปาลีก และเรายังมีเกมถัดไปในพรีเมียร์ลีก นั่นคือสิ่งที่เราจะให้ความสำคัญ และอาโมริมยังแสดงความผิดหวังกับผลการแข่งขัน และชี้ให้เห็นว่าทีมของเขาสมควรได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านี้ โดยเขากล่าวว่า เราควบคุมเกมได้ แต่เรารู้ดีว่าคู่แข่งสามารถทำประตูได้จากจังหวะที่ไม่คาดคิด เมื่อพวกเขาทำประตูได้ เราก็ต้องเปลี่ยนเกมไปเล็กน้อย เราพยายามสร้างโอกาสที่ดีแต่ช่วงจังหวะสุดท้าย เราขาดความเฉียบขาด ถ้าเรายิงประตูไม่ได้ เราก็ไม่สามารถชนะได้ ฤดูกาลนี้เรามีโอกาสมากมาย แต่เราขาดคุณภาพในพื้นที่สุดท้าย อาโมริมยังย้ำว่าทีมของเขาต้องการชัยชนะ และรู้สึกผิดหวังที่พลาดโอกาสคว้าสามแต้มในเกมนี้ โดยกล่าวว่า เราควรจะชนะเกมนี้ ไม่ใช่แค่เสมอ แต่สุดท้ายเรากลับเสียสามแต้ม เราต้องยิงสองประตูเพื่อชนะเกม และนั่นเป็นสิ่งที่เราต้องแก้ไขให้ได้ ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเร่งแก้ไขปัญหาในพื้นที่สุดท้าย ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงท้ายฤดูกาลที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูโรปาลีก ซึ่งอาโมริมต้องหาทางทำให้ทีมมีความเฉียบคมมากขึ้น หากต้องการจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ดีขึ้น และโอกาสในการคว้าแชมป์ในฟุตบอลยุโรป